บ่าดันเจ้า มากิ๋นบ่าดัน หวัดดีเจ้า ป้อแม่ปี้น้องบ้านเฮากู้ผู้กู้คน สวัสดีปี๋ใหม่เจ้า <laughs> ก่ำลังสวัสดีปี๋ใหม่กั๋นเนาะเจ้าเนาะ บ่ได้ทำคลิปมาหลายวันละ ไมค์มันบ่ดี <laughs> ไมค์มันช็อต วันนี้มากิ๋นบ่าดัน ใค่อยากกิ๋นส้ม แล้วก็ไปปี๋ใหม่แล้ว ตัดผมต้อนรับปี๋ใหม่ <laughs> อันนี้น้ำพริกมัน วันนี้จะราดไปเลย อุ้ย กึ๊ดอยากกิ๋นส้ม ราดจะอี้ไปเลย ไปถอยมาใหม่ บ่ฮู้ว่าเสียงจะชัดก่อ ใส่พริก ใส่พริกโรยหน้าเหียหน่อย เหมาะเนาะ
นี่มาลุคใหม่ก็จะงามหน้อยนะครับ
<laughs> ปี๋ใหม่แล้ว เปลี่ยนทรงผมใหม่ ปุณยนุชคนใหม่
สวัสดีปี๋ใหม่ครับ
ก่ำลังได้มาสวัสดีกั๋น <laughs> รอไหม สั่งไหม มา มา มากิ๋นกั๋นเลย โอ้ ส้มเหมาะ ส้มเหมาะ ส้มจี๊ด จี๊ดจ๊าด ส้มคึ ตี้เอาเทนี่ ตี้เอาราดนี่ มันถ้าเป๋นก๋านได้จิ้ม ใจ๊จ๊อนตัก ตักหยอก ตักหยอกเลย เหมาะดี อากาศหนาวนะเจ้า พะเยานี่ หนาว เสื้อแขนยาวนี่ละความได้นะเจ้า ภาคอื่นเนาะเจ้า หนาวกั๋นก่อ พะเยานี่หนาวได้สัก 2-3 วันแล้วเนาะ ตี้หนาวแต๊ๆ นี่แต่คืนนี่เนาะ เห็นบ่ เปิ้นมักส้ม ส้มต๋าหลิ่ว เหมาะ <laughs> เปิงอยู่แล้วเนาะ ตัดผมสั้นนี่เนาะ ตี้ตัดนี่ ผมมันแตกป๋าย <laughs> แตกนักขนาด ตึงยืด ตึงย้อมสีผม แล้วมันแตกป๋ายเลย โอ้ ตัดออก นักเลยอะ กำแรกยาวเพ่ เปียงลุ่มเพ่ เหมาะ เป๋นคนมักส้ม กิ๋นนี่ บ่าดันนี่ แต่อู้จะว่าปุณยนุชขี้โม้ นี่นะ กิ๋นหมดนี่ก็ได้ แต่เฮามากิ๋นโชว์บ่ได้เนาะ เฮาจะกิ๋นหมดนี่ ใจ๊เวลาเมิน กิ๋นตวยอู้ตวย เหมาะ แซ่บ น้ำยำนี่เนี่ยคนเดียว น้ำยำนะ น้ำพริกมันนี่นะ เนี่ยเอาคนเดียว เอาพริก เอาพริกตี้โรยหน้าตะเกีย พริกป่นใส่ ใส่น้ำปลาฮ้าเหีย ใส่น้ำตาล ใส่หยังเหีย โรยหน้าเลย เหมาะ ชอบใผชอบมันนั่นน่ะ เหมาะ เผ็ด ส้ม ใส่พริกนักล้ำนี่ เสียงจะก้อยจะเบาจะได้บ่ฮู้เจ้า วันนี้ก่ำลังอัน คลิปแรกตี้ใจ๊ไมค์ ไมค์ตั๋วนี้นะ ปกติมันเป๋นไมค์สาย ไอ้นั่นช็อตไปเหียละ มีอยู่หั้นคลิป ก่อนปี๋ใหม่ คลิปนั่นจะเสียงเบา เน็ตบ่ได้ อันนั้นมันมีเสียง มันช็อต <laughs> พยายามไม่เปิด พอมาตัดคลิป โอ้ เสียงหายไปไหน เป๋นไมค์ช็อต <laughs> เหมาะ วันนี้ปุณยนุชก็ขอตั๋วเปลี่ยนๆ ลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกั๋นใหม่ในคลิปหน้าเด้อเจ้า วันนี้สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย